ชาวตุลค่ะดวงความรักประจำวันที่ 13 ตุลานะคะ คุณได้พลังงาน The Hangman ที่กลับหัวนะคะของเขาเป็น 3 ดาบนะคะ วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นโสดสนิทนะคะแล้วก็อยากที่จะมีแฟนนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินใจที่จะคบหาคนนี้นะคะไพ่ romantic feeling ขึ้นมาก็แปลว่าจะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกโรแมนติกอะแหละ แต่เขาถือดาบมาถึง 3 เล่มนะคะ ต้องดูให้ดีก่อน เขาอาจจะมีอะไรที่มันเป็นอดีตนะคะในใจของเขาหรือว่ามีอะไรที่ปิดบังเรา หรือถ้าร้ายที่สุดก็คือมีเรื่องของ บุคคลหลาย ๆ คนในความสัมพันธ์อยู่ยังมีตัวเลือกอยู่นะคะอย่าเพิ่งไปปักใจแล้วกัน แต่วันนี้ก็จะมีคนเข้ามาแหละนะคะ ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้คุณอาจจะอยากใช้เวลาร่วมกับแฟนนะคะ หลังจากที่มีปัญหาทะเลาะกันมานาน แต่แฟนคุณเนี่ยยังไม่พร้อมนะเขายังมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ แต่ยังไงเมย์มองว่าคุณน่าที่จะสร้างบรรยากาศดีๆได้ วันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ improving health นะ